สวัสดีครับ ผมนายรุ่งเกียรติยารกีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนนิสรามณีรักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งฤดีค่ะ
บาร์บีคิวหมายถึงวิธีการสำหรับการทำอาหารด้วยประเภทเนื้อสัตว์ ด้วยความร้อนหรือควันร้อนของไฟในการรมควันอย่างช้าๆ หรือแม้กระทั่งการใช้เตาไฟฟ้าหรือก๊าซบาร์บีคิวถ้าทางอเมริกาไม่เชิงรมควัน แต่เป็นการใช้ความร้อนจากไม้ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำบาร์บีคิวครับ ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้ครับ 1. มะเขือเทศ 2. พริก 3. ไก่ 4. สับปะรด และ 5. ซอสค่ะ
สำหรับวิธีทำนะคะนำไก่นะคะ มาเสียบสลับกับสับปะรดพริกหยวกพริกหวานมะเขือจากนั้นนะคะ ก็ทาซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ทาทับให้ทั่ว แล้วก็นำไปย่างค่ะ ถ้าไม่มีแปรงเราก็สามารถใช้ช้อนทาแทนได้นะคะ จากนั้นนำบาร์บีคิวมาย่างนะคะ พอสุกจัดเสิร์ฟค่ะ